สวัสดีครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 16 เทคนิคทางจิตวิทยาที่ง่ายแต่ได้ผล เอาไว้เล่นกับความคิดคนเพื่อประโยชน์ของคุณและก็คุมได้ทุกสถานการณ์นะครับ ข้อ 1 ใช้ประโยชน์จากความเห็นแก่ตัวของผู้คนนะครับ พูดกันตรงๆไปเลยก็คือคุณจะต้องรู้และก็เข้าใจให้ชัดแจ้งว่า ธรรมชาติของผู้คนส่วนใหญ่นั้นเห็นแก่ตัวมากกว่าที่จะไม่เห็นแก่ตัวนะครับ หรือว่าถ้าจะพูดให้นุ่มนวลลงอีกสักนิดก็คือ ธรรมชาติของผู้คนส่วนใหญ่มากกว่า 90% ชอบที่จะเป็นคนมีความสำคัญ หรือว่าชอบที่จะให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นมีความสำคัญนะครับ พวกเขาไม่ได้ผิดอะไร หรือแม้แต่คุณเองถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะไม่ได้ผิดอะไร ก็คือการที่คุณรู้ธรรมชาติข้อนี้ แล้วก็ใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อคุณพยายามดึงบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคนอย่างเช่น ความสนใจ มิตรภาพ ความรัก ความรู้สึกอยากทำงานเป็นทีมร่วมกับคุณ หรือแม้แต่ผลประโยชน์ทางธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ส่วนตัวนะครับ จงฝึกตัวเองให้เป็นคนที่คุ้นชินกับการหาอะไรสักอย่างที่ดีมาชมเชยใครสักคนอยู่เสมอนะครับ ชมเชยเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ รองเท้า หรือไม่ก็ทรงผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ แม้ว่าเธอจะอายุเท่ากันกับแม่ของคุณ เธอก็มีบางอย่างที่ดูงดงามเหมาะสมกับวัยของเธอ หามันให้เจอแล้วก็พูดคำชมเชยออกไปนะครับ เธอจะชอบคุณ ให้คำชมเชยคนอื่นเป็นเสน่ห์ของคุณ พวกพนักงานขายและก็นักการตลาดใช้ความรู้และเทคนิคข้อนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ แม้ว่าสิ่งนี้ในความคิดของคนบางคน ไม่ว่าจะเกิดจากพื้นฐานความคิดแบบไหนก็แล้วแต่ พวกเขาอาจจะฟังดูเหมือนเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยม และก็กระอักกระอ่วนที่จะทำนะครับ แต่ว่าคุณก็จะต้องทำต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณต้องการบางสิ่งบางอย่างจากอีกฝ่าย และมันอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตและเรื่องคอขาดบาดตายนะครับ และเคล็ดลับที่สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่คุณจะต้องรู้และเข้าใจก็คือ คนมีเสน่ห์จำนวนมากมีความสามารถและจิตใจที่เป็นเลิศ ในการมองหาข้อดีที่จะชมเชยคนอื่นได้เสมอ ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอย่างจริงใจ โดยไม่ต้องฝืนหรือว่าพูดเสแสร้งเลยนะครับ นั่นคือจุดที่คุณจะต้องไปให้ถึงนะครับ มันเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ และเมื่อนั้นคุณจะรู้ว่า เมื่อทัศนคติในการมองหาสิ่งดีในตัวคนอื่น ได้ถูกฝึกจนได้ที่แล้ว คุณก็สามารถหาจุดชมเชยอะไรสักอย่างในคนทุกคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าภายในหรือภายนอก โดยที่คุณไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องฝืนใจ หรือว่าไม่ต้องกระอักกระอ่วนใจอีกเลยนะครับ ข้อ 2 หลีกเลี่ยงการสบตาเพื่อให้คนอื่นรู้สึกมีอำนาจเหนือคุณนะครับ วิธีนี้อาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณเคยถูกสอน ให้สบตาผู้คนในเวลาที่พูดคุยกับคนอื่นแบบเห็นหน้ากันนะครับ เทคนิคนี้ให้คุณหลีกเลี่ยงการสบตา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณต้องการให้พวกเขาเห็นด้วยกับคุณในบางสิ่งบางอย่าง ทริคการแฮ็กความรู้สึกผู้คนทริคนี้นะครับ ใช้งานได้ในหลากหลายสถานการณ์ เพราะว่ามันไม่ได้ดูข่มขู่ คุกคาม หรือว่าทำให้ผู้คนรู้สึกตึงเครียด การไม่สบตาทำให้เกิดความรู้สึกว่าคุณนั้นไร้เดียงสา คุณมีอำนาจน้อยกว่า คุณขี้อาย หรือว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเรียกมันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นหนึ่งในอาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ผู้หญิงมักใช้มันกับผู้ชายตลอดเวลาเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ วิธีนี้ช่วยลดความระมัดระวังของอีกฝ่าย และช่วยให้คุณยึดครองจิตใต้สำนึกของอีกฝ่าย โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ในตอนท้ายพวกเขาอาจจะพูดว่าใช่ออกมาโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่ความหมายที่แท้จริงที่พวกเขาคิดไว้ก็คือไม่ ข้อ 3 จำชื่อของคนที่คุณคุยด้วยให้แม่น ทุกครั้งที่มีการพูดเรื่องการเข้ากับคน หรือว่าการเอาชนะใจคน คุณทายล่วงหน้าไว้เลยว่าคุณจะต้องเจอคำแนะนำข้อนี้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นข้อที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเข้าสังคมนะครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมแม่ของคุณถึงเป็นคนพิเศษสำหรับคุณ คุณอาจจะนึกได้หลายเหตุผล แต่เหตุผลทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็คือ แม่ของคุณจะจำชื่อของคุณมาตั้งแต่วัยเด็ก เธอมักจะเรียกคุณด้วยชื่อของคุณเสมอ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม อันที่จริงเธอนั่นแหละให้ชื่อแก่คุณมานะครับ ชื่อของคนทุกคนเป็นสิ่งพิเศษสำหรับคนคนนั้น แม้จะได้ยินคนเรียกมากมายก็ตาม ถ้าเราตะโกนชื่อที่ธรรมดาสามัญหรือว่าชื่อที่โหลๆสักชื่อเข้าไปในฝูงชนจำนวนมาก คุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะมีคนนับ10คนหันหน้าของพวกเขามาตามคำเรียกของคุณ มันเป็นชื่อโหลๆธรรมดาธรรมดา แต่ยังคงเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคนที่คุณเรียกเขานะครับ ทีนี้ลองนึกภาพมีคนเรียกคุณด้วยชื่อของคุณ ทุกครั้งที่ต้องการเรียกคุณ คุณอาจจะให้ความสนใจพวกเขามากขึ้นอย่างเต็มที่ แล้วอะไรอีกที่คาดเดาได้ นั่นก็คือคุณอาจจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะให้ความร่วมมือกับพวกเขา รู้สึกดีกับเขาเป็นพิเศษมากกว่าคนที่เรียกแทนตัวคุณด้วยคำว่าคุณเฉยๆ ที่โรงเรียนถ้ามีครูคนใดคนหนึ่งเรียกคุณตามชื่อของคุณ คุณคิดว่าพวกเขาชอบคุณใช่ไหม และคุณก็จะชอบชั่วโมงที่พวกเขาสอนด้วยเช่นกันนะครับ และคุณมักจะยังจำชื่อของพวกเขาได้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนานแล้วก็ตามนะครับ ข้อ 4 พูดเหมือนคุณเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ โดนัลด์ทรัมป์อาจจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ไม่ได้รับการยอมรับในเรื่องของความสามารถมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ทำไมเขาถึงยังคงได้รับความนิยมในหมู่ชาวอเมริกันจำนวนมาก แม้ว่าจะแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2020 แล้วก็ตามนะครับ รูปแบบการพูดของคนเรานั้นแตกต่างกัน บางคนพูดแบบนี้ บางคนพูดแบบนั้น แต่การศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งโดยนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอนพบว่าการไม่ใช่คำศัพท์ที่เป็นทางการหรือว่าเป็นวิชาการในการกล่าวสุนทรพจน์ของโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีส่วนทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ นักวิจัยพบว่าการใช้ไวยากรณ์ของทรัมป์ในคำปราศัยหรือกล่าวสุนทรพจน์เป็นไวยากรณ์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เท่านั้นนะครับคำปราศัยของทรัมป์ดึงดูดใจคนผิวขาวในชนบทที่ส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือสูงมาก คนเหล่านั้นเข้าใจสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์พูดโดยไม่ยากและไม่ต้องตีความหรือว่าต้องคิดตามมาก และด้วยเหตุนี้อาจจะส่งผลให้เขาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2016 ด้วย เมื่อต้องพูดกับคนจำนวนมากอย่าใช้ศัพท์เฉพาะเพียงเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นคนมีความรู้หรือเป็นคนสำคัญนะครับมีเพียงไม่กี่คนที่ชอบฟังและก็เข้าใจความหมายของข้อความที่ซับซ้อนหรือว่าต้องคิดตีความหลายชั้นนะครับ ถ้าคุณจะขายความคิดของคุณให้คนทั่วไปเชื่อมันได้อย่างง่ายๆก็ให้ใช้คำศัพท์ง่ายๆแบบเด็กป .5 ก็พอนะครับ แต่หากว่าคุณพูดในกลุ่มบรรดามืออาชีพที่เชี่ยวชาญหรือว่าผ่านการเรียนมามากมายคุณก็สามารถใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนเป็นทางการและศัพท์แสงทางเทคนิคได้ตามต้องการนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยสำหรับการพูดกับคนทั่วไปให้ใช้คำศัพท์ง่ายๆที่ทุกคนคุ้นเคยกันเสมอนะครับ ข้อ 5 พยายามหาจุดที่ทำให้ผู้คนพูดว่าใช่กับคุณเสียก่อนแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ โดยวิธีการเสนอข้อโต้แย้งที่มาในรูปแบบทางเลือกที่น่าสนใจและก็โน้มน้าวให้ผู้คนทำในสิ่งที่คุณต้องการ การหาวิธีให้ผู้คนตอบรับว่าใช่เสียก่อนนะครับจะทำให้งานของคุณนั้นง่ายขึ้นกว่าที่คุณคิด ด้วยวิธีการที่ผ่านการทดสอบและพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับ นักจิตวิทยาบอกเราว่าเมื่อเราร้องขออะไรต่อใครก็ตามโปรดจำไว้ว่าเราต้องเสนอให้โดยที่คนอื่นมีตัวเลือกที่จะปฏิเสธได้นะครับ กลยุทธ์การโน้มน้าวใจนี้เป็นการยืนยันถึงเสรีภาพในการเลือกของคนคนหนึ่งและก็บอกเป็นในกับอีกฝ่ายว่าคุณไม่ได้ด้อยค่าหรือว่าทำลายความสามารถในการพูดว่าไม่ของพวกเขา นักจิตวิทยาจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเคารพในความเป็นอิสระของคนอื่น เมื่อเราร้องขออะไรโปรดจำไว้เสมอว่าอีกฝ่ายมีอิสระที่จะปฏิเสธและการยอมรับข้อเท็จจริงนี้จะทำให้แนวทางของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนวทางนี้ไม่เพียงแต่เคารพการตัดสินใจของพวกเขาเท่านั้นแต่ว่ายังสร้างบรรยากาศที่สะดวกสบายมากขึ้นในการโน้มน้าวใจผู้คนอีกด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการโต้แย้งทุกครั้งที่เป็นไปได้ให้เน้นไปที่การพูดที่นำไปสู่ผลลัพธ์ด้านบวกแทนนะครับตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการให้คำแนะนำด้านแฟชั่นแก่ใครสักคนแทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวของใครบางคนอย่างตรงไปตรงมาคุณสามารถลองใช้วิธีที่มีไหวพริบมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพูดว่าคุณดูดีเลยล่ะในชุดนี้แต่คุณคิดที่จะลองชุดอื่นดูบ้างไหมฉันคิดว่ามันจะช่วยเสริมความงามของคุณให้มากขึ้นไปอีก เมื่อใช้หลักการนี้คุณสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการได้ยินคำว่าใช่หรือว่าได้สิหรือว่าโอเคจากปากของคนคนนั้นนั่นเท่ากับพวกเขาเป็นพวกเดียวกับคุณแล้วการขอสิ่งอื่นๆก็จะง่ายมากขึ้นและคำนี้จะสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวกมากขึ้นในชีวิตส่วนตัวและก็อาชีพการงานของคุณนะครับ ข้อ 6 ใช้พลังแห่งความเงียบ เมื่อใครบางคนอย่างเช่นคู่รักเจ้านายของคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานตะโกนใส่คุณทางโทรศัพท์หรือว่าต่อหน้าคุณที่ออฟฟิศให้ใช้เคล็ดลับนี้เพื่อสะกดพวกเขาเอาไว้ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือการรักษาความนิ่งสงบของคุณและเงียบเอาไว้ ในใจของพวกเขาพวกเขาคาดหวังว่าจะให้คุณพูดอะไรบางอย่างเพื่อเติมเชื้อเพลิงหรือว่ากระตุ้นอัตราทางจิตวิทยาของพวกเขาแต่คุณไม่ควรพูดอะไรเลย อย่าทำเป็นไม่สนใจพวกเขาให้คุณพูดกับเขาเมื่อถึงคราวที่คุณต้องพูดแต่อย่าพูดอะไรเมื่อพวกเขากำลังพูดด้วยอารมณ์ ไม่มีการพูดออกมาว่าใช่ อืม หรือว่าฉันเห็นด้วย อย่าแม้แต่จะพยักหน้า หรือว่าแสดงภาษากายว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย รักษาความเงียบไว้ ไม่มีส่วนร่วมในการสนทนาด้วยคำพูด และไม่ใช่แค่การไม่พูดออกมาเท่านั้นนะครับ แต่ให้คุณตัดหรือว่าหยุดการตอบสนองจากจิตใต้สำนึกทั้งหมด ส่วนนี้เน้นไม่เพียงแต่การหยุดสื่อสารด้วยวาจาเท่านั้นนะครับ แต่ยังระมัดระวังอย่างมากที่จะไม่แสดงกิริยา หรือว่าสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดออกไป และสัญญาณที่ละเอียดอ่อนอื่นๆ ที่สามารถถ่ายทอดข้อมูลหรือว่าอารมณ์ให้คนคนนั้นรู้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ คุณจะต้องใช้ความพยายามและก็การฝึกฝนอย่างมาก เพราะว่ามนุษย์มีสายสัมพันธ์ตามธรรมชาติในการให้พลังงานซึ่งกันและกัน ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าโต้ตอบทางคำพูด ถ้าคุณนิ่งสงบในระหว่างที่อีกคนกำลังเดือดดาลหรือว่าพลุ่งพล่าน พวกเขาจะสังเกตเห็นและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในการสนทนา แล้วโดยทั่วไปมันจะส่งผลต่อพวกเขาอย่างทรงพลังพอที่จะหยุดการโวยวายหรือว่าลดการตะโกนลงมา และพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงและอาการที่สงบลง ว่าจริงๆแล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ ข้อ 7 วิธีการละลายน้ำแข็งในใจของผู้คน เมื่อคุณรู้ว่ามีคนไม่อยากคุยกับคุณมากนัก หรือว่าทำตัวเย็นชาเฉยเมยต่อคุณ ให้ขอให้พวกเขาช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น เลี้ยงกาแฟให้คุณสักแก้ว หรือว่าทำงานเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องใช้ความสามารถหรือว่าลงทุนลงแรงมากนัก แล้วขอบคุณพวกเขา โดยบอกพวกเขาว่าพวกเขามีน้ำใจแค่ไหน พวกเขาช่วยคุณได้ และสิ่งนี้มีความหมายต่อคุณมากแค่ไหน โดยทั่วไปแล้วผู้คนให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับการกระทำของตัวเอง เมื่อพวกเขาช่วยเหลือคุณ พวกเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนการรับรู้เชิงลบเกี่ยวกับคุณไปเป็นด้านบวกแทนนะครับ มันเป็นวิธีง่ายๆ แต่ว่าได้ผลดีในการสร้างมิตรภาพ แม้จะเริ่มต้นด้วยความเฉยชา และไม่คิดว่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกัน แต่บางครั้งพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนของคุณ โดยไม่รู้ว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไร ด้วยเทคนิคที่คุณใช้ละลายน้ำแข็งในจิตใจของพวกเขานั่นเองครับ ข้อ 8 มีอารมณ์ขันเป็นอีกวิธีที่ทำให้คนอื่นชอบคุณนะครับ เคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมอารมณ์ขันถึงเป็นที่ชอบใจของผู้คนตลอดเวลา มีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้อย่างดีโดยธรรมชาติ แต่ข่าวดีก็คือการมีอารมณ์ขันนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ เป็นเพราะโดยค่าเริ่มต้นผู้คนจำนวนมากไม่มีความสุขจากอารมณ์ของตัวเองอย่างเพียงพอ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาใช้เงินซื้อบัตรเพื่อชมนักแสดงตลกพูดหรือว่าแสดงตลกให้พวกเขาฟังหรือดูนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้คนใช้เงินเพื่อดูตลก อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้น อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขาหัวเราะ และก็ลืมความทุกข์ยากไปได้ระยะหนึ่ง นี่เป็นการแฮ็กจิตใจของคนที่ทรงพลังหากคุณต้องการจะถูกชอบ คุณสังเกตไหมว่าคนเกือบทุกคนจะดูเหมือนชอบนักแสดงตลก หรือว่าชอบดูหรือฟังอะไรที่ดูขำดูชวนหัวเราะนะครับ คุณสามารถที่จะเรียนรู้เคล็ดลับนี้ได้อย่างง่ายดาย เพียงซื้อหนังสือ ดูวิดีโอ ดูหนังที่เกี่ยวกับเรื่องตลก สังเกตวิธีการหรือว่าจุดหักมุมที่ทำให้คุณขำ และคุณเริ่มฝึกพูดตลก เล่าเรื่องตลกกับเพื่อนๆของคุณ และดูว่ามันส่งผลอย่างไร เมื่อคุณมีประสบการณ์มากขึ้น ก็ให้ฝึกฝนกับคนที่ห่างตัวออกไป แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะคุ้มค่ามากอย่างน่าทึ่ง อย่าลืมว่าอารมณ์ขันและวิธีการทำให้คนอื่นรู้สึกขบขันนั้น เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ แน่นอนว่าพรสวรรค์ก็มีส่วน แต่คนทั่วไปที่ไม่มีพรสวรรค์ก็ขอให้เชื่อว่าสามารถที่จะฝึกฝนได้นะครับ ข้อ 9 ค้นหาให้พบว่าใครบางคนชอบอะไร ข้อนี้มีประโยชน์มากสำหรับงานขายสินค้าและบริการพวกเซลแมนชอบใช้กันนะครับ และแน่นอนคนทั่วไปก็เอาไปปรับใช้ได้ด้วย ใช้เวลา 1-2 นาทีเพื่อดูว่าคนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณนั้นชอบอะไร ใช้เวลาสักครู่เพื่อดูว่ามีจุดเจ็บหรือจุดที่พวกเขารู้สึกไม่ดีหรือไม่ กฎก็คือการเจาะไปที่จุดเจ็บมีโอกาสขายได้มากกว่าความสุขถึง 2 เท่านะครับ หากพวกเขาชอบสิ่งที่คุณชอบและก็ถนัดอยู่แล้ว แสดงว่าคุณโชคดี แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นคุณจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่มีโอกาสเป็นลูกค้า หากพวกเขากำลังเจ็บปวด คุณก็จงเจ็บปวด พูดภาษาของพวกเขา ผู้ซื้อมีแนวโน้มที่จะไม่ซื้อจากคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจพวกเขา ความสำเร็จของคุณจะขึ้นอยู่กับความเร็วที่คุณเรียนรู้ที่จะพูดในภาษาของคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าของคุณ คุณไม่ควรเริ่มขายด้วยการพูดถึงตัวเอง หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องการขายโดยเด็ดขาดนะครับ เป้าหมายหลักของคุณก็คือการทำให้คนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณกลายเป็นเพื่อน ผู้คนมักจะมองหาเพื่อนดีๆที่น่าประทับใจและไม่น่าเบื่อ ใช้วิธีการทั้งหมดที่พูดถึงใน EP นี้เพื่อให้คนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณชอบคุณเป็นอันดับแรก กฎมีอยู่ว่าคนซื้อจากคน ส่วนใหญ่แล้วผู้คนซื้อสินค้าหรือว่าบริการเพราะว่าพวกเขาชอบคนที่ขายสินค้าเหล่านั้น เมื่อมีคนชอบคุณก็เท่ากับว่าการขายนั้นสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ แต่โอกาสครึ่งหนึ่งนั้นส่วนใหญ่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการขายที่ประสบความสำเร็จ อย่าหมดหวังและก็อย่าทำตัวให้ดูหมดหวัง จงทำตัวเป็นคนที่ดูมั่นใจและเป็นมิตรที่คอยช่วยเหลือเพื่อนใหม่ที่คุณเพิ่งพบในการประชุมหรือว่าในแวดวงสังคม และอย่าพยายามขายทันทีที่เจอหน้ากัน ถ้ามันเกิดขึ้นก็ดีให้มองหาแต่ความสัมพันธ์ระยะยาว เมื่อพวกเขาซื้อความชอบในตัวคุณ สิ่งนี้จะส่งผลให้มียอดขายสินค้าหรือบริการตามมามากมายนะครับ ข้อ 10 หาเรื่องดีๆมาเล่าให้พวกเขาฟัง เป็นวิธีที่ทำให้คนสนใจคุณได้อย่างทรงพลังนะครับ เนื้อหาใน EP นี้คงจะไม่สมบูรณ์เอามากๆ ถ้าไม่ได้บอกเกี่ยวกับหัวข้อนี้ แม้ว่าคุณอาจจะเคยได้ฟังมาบ้างแล้วก็ตามนะครับ นี่ไม่ใช่เทคนิคอะไรที่ลึกลับ มันอยู่ในวิถีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในโลก การเล่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ดี มันจะกลายเป็นกลอุบายก็ต่อเมื่อคุณใช้มันเพื่อบิดเบือนจิตใจของผู้คนในทางผิดๆเท่านั้น นอกนั้นมันคือสิ่งที่ดีนะครับ การเล่าเรื่องถูกใช้เพื่อทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่น มีความสุขกับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากหัวใจของพวกเขาแข็งกระด้างไปแล้ว การเล่าเรื่องสามารถเปิดประตูที่ปิดอยู่และไม่มีทางอื่นออกไปได้ การเล่าเรื่องอาจจะทำให้คุณเจอเรื่องยาก ถ้าคุณทำให้ผู้คนปฏิเสธที่จะคุยกับคุณเพราะไม่ถูกใจเรื่องที่คุณเล่า การเล่าเรื่องสามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ การเล่าเรื่องสามารถทำให้ผู้คนให้อาหารแก่คุณฟรี การเล่าเรื่องอาจจะทำให้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ากับคุณได้ยาก อบอุ่นใจและบางครั้งอาจจะถึงขั้นกลายเป็นคู่รักกันตลอดไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเล่าเรื่องนั้นทรงพลังชีวิตของพวกเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการถูกเล่าเรื่อง พวกเราส่วนใหญ่โตมากับนิทานและก็เทพนิยาย และโตมาอีกเราก็มีเรื่องราวในละคร ภาพยนตร์ นวนิยาย และในรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย เรื่องพวกนั้นมีอิทธิพลต่อความคิด ความสุข ความทุกข์ และอารมณ์หลากหลายของเราได้มากแค่ไหน ลองฝึกเล่าเรื่องในแบบของเราเอง คุณจะใช้สิ่งนี้ผูกมิตร และทำให้คนรักได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อ 11 หากมีเพื่อนที่ไม่ต้องการแบ่งปันหรือบอกบางอย่างกับคุณ ให้คุณถามคำถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างอ้อมๆ จากนั้นเพียงแค่สบตาเป็นเวลาสั้นๆ แล้วก็อย่าพูดอะไรต่อ ความเงียบเมื่อรวมกับการสบตาจะทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ และมีแนวโน้มสูงที่จะพูดสิ่งที่พวกเขารู้แต่ยังไม่พูดออกมาได้นะครับ เมื่อคุณต้องเผชิญกับใครบางคนอย่างเช่น เพื่อน เพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนลังเลที่จะแบ่งปันบางอย่างกับคุณ การทำลายความรู้สึกนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากแต่ก็เป็นไปได้ มีเคล็ดลับทางจิตวิทยาที่ละเอียดอ่อนแต่ว่าได้ผลดี ที่คุณสามารถใช้เพื่อกระตุ้นจิตใจให้เขาเปิดใจได้ เริ่มต้นด้วยการถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เป็นปัญหา ไม่จำเป็นต้องพูดตรงมากก็ได้ ถามอ้อมให้พอรู้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร จากนั้นแทนที่จะพูดต่อ ให้หยุดแล้วก็สบตาพวกเขา 2-3 วินาที การกระทำที่เรียบง่ายนี้สามารถเปิดเผยความซื่อสัตย์ได้อย่างน่าทึ่งนะครับ พลังของเทคนิคนี้อยู่ที่ความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในจิตใจของคนคนนั้น โดยวิธีการเปิดประเด็นแล้วชะงักไม่พูดต่อ และการสบตาที่มองไปที่พวกเขา แสดงว่าคุณอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดบางอย่าง ความกดดันเบาๆแต่ทรงพลังแบบนี้ จะกระตุ้นให้พวกเขาเปิดเผยสิ่งที่พวกเขาอาจจะซ่อนอยู่ มันเข้าถึงความปรารถนาตามธรรมชาติของผู้คนที่จะเข้าใจและได้ยิน มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการติดต่อสื่อสารอย่างหนึ่ง การใช้เคล็ดลับนี้ คุณจะไม่เพียงแต่ได้รับข้อมูลลึกๆเกี่ยวกับความคิดของพวกเขา แต่คุณยังสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดการสื่อสารแบบเปิดกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อ 12 หากคุณต้องการให้ใครบางคนรู้สึกถึงพลังของพวกเขาเอง ก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณพูดคุยกับใครสักคน และถ้าคุณรู้สึกว่าพวกเขาไม่ค่อยสนใจคุณ ให้คุณหยุดพูดชั่วขณะ แล้วก็ขออนุญาตจากพวกเขาเพื่อพูดต่อ คุณจะได้รับความสนใจอย่างเต็มที่มากขึ้นจากพวกเขาทันที เพราะว่านับตั้งแต่พวกเขาเอ่ยปากอนุญาต การฟังคุณพูดก็คือทางเลือกของพวกเขาเอง ที่พวกเขารู้สึกว่าสำคัญ และก็มีพลังในการตัดสินใจที่จะให้คุณพูดต่อ การให้อำนาจแก่คนอื่น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมอบอำนาจ หรือการให้พวกเขาควบคุมสิ่งต่างๆเสมอไป แต่สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นก็ได้ วิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการทำให้ใครบางคนรู้สึกมีอำนาจก็คือ การขออนุญาตเพื่อคุยต่อ เมื่อคุณรู้สึกว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง หรือว่าพูดคุยกับคุณอย่างเต็มที่นะครับ การกระทำที่ง่ายๆนี้ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความสำคัญของตัวพวกเขาเอง และคิดว่าพวกเขาเป็นฝ่ายควบคุมการสนทนาครั้งนี้ เมื่อคุณหยุดและก็ถามด้วยท่าทางที่ให้ความเคารพแก่พวกเขาว่าขอไปต่อได้ไหมหรือคุณโอเคไหมถ้าผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังต่อเท่ากับว่าคุณส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายทราบว่าความสนใจของพวกเขานั้นมีความสำคัญและเป็นสิ่งที่มีค่าที่พวกเขาจะให้คุณได้การแสดงออกแบบนี้สามารถส่งผลกระทบด้านดีได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อในเรื่องงานและอาชีพเนื่องจากเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเคารพและความสุภาพ การยอมรับและให้อิสระแก่พวกเขาในการตัดสินใจว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมกับคุณเมื่อใดและอย่างไรถือเป็นการกระตุ้นพวกเขาให้หันกลับมาจดจ่ออยู่กับการสนทนากับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับความสนใจและก็รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขาและนอกจากนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ การทำให้คนอื่นรู้สึกมีอำนาจมักจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่พวกเขาคิดว่าได้รับการรับฟังและได้รับความเคารพ และเคล็ดลับทางจิตวิทยาง่ายๆข้อนี้จะทำให้คนที่กำลังคุยอยู่กับคุณได้รับความรู้สึกที่ผู้คนทั่วไปล้วนแต่ต้องการมันและแน่นอนพวกเขาได้ความรู้สึกมีอำนาจแต่คุณได้พูดและได้รับการตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ข้อ 13 หากคุณต้องการปรับเปลี่ยนใครบางคนโดยไม่พูดระบุความผิดของพวกเขาออกไปตรงๆและไม่บอกให้พวกเขาแก้ไขแบบขวานผ่าซาก คุณสามารถดึงความสนใจของใครบางคนไปยังข้อผิดพลาดของพวกเขาโดยไม่ต้องกล่าวหาอย่างชัดแจ้งตรงไปที่ตัวเขานะครับเพียงแค่เปลี่ยนประโยคของคุณไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงโดยไม่ระบุสรรพนามใดๆที่เจาะจงว่าเป็นพวกเขานะครับ เมื่อต้องแก้ไขเรื่องที่คนอื่นทำผิดพลาดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการตอบโต้การไม่ยอมรับหรือความขุ่นเคือง เทคนิคหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการจัดการข้อผิดพลาดโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับใครก็คือการเปลี่ยนถ้อยคำแทนที่จะกล่าวหาใครโดยตรงให้ตีกรอบสถานการณ์ใหม่โดยระบุข้อเท็จจริงที่สังเกตเห็นได้ชัดตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่าคุณไม่ได้ปิดหน้าต่างก่อนที่คุณจะออกจากออฟฟิศเมื่อเย็นวานนี้คุณสามารถที่จะพูดว่าเมื่อคืนนี้หน้าต่างถูกเปิดทิ้งไว้ทั้งคืน การปรับรูปแบบภาษาที่ละเอียดอ่อนนี้เปลี่ยนจากการเน้นไปถึงสิ่งที่คนนั้นทำไปสู่ผลลัพธ์ที่มองเห็นหรือสัมผัสได้จากการกระทำของพวกเขาแทนนะครับ เมื่อฟังแล้วทำให้เกิดน้ำเสียงที่กล่าวหาน้อยลง การใช้ถ้อยคำที่เป็นการสังเกตแทนการวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงหรือว่าแรงเกินไปจะทำให้คนคนนั้นมีพื้นที่ในการรับรู้ข้อผิดพลาดโดยไม่รู้สึกว่าถูกโจมตีนะครับ แนวทางนี้มีพื้นฐานมาจากการเอาใจใส่และความเคารพเพราะว่ามันช่วยให้คนคนนั้นสามารถรักษาหน้าไว้ได้ในขณะที่ยังคงรู้และก็เข้าใจถึงความผิดพลาดของตัวเองทำให้เกิดวัฒนธรรมการชี้แนะอย่างสร้างสรรค์ทำให้ทีมงานมีการเติบโตและก็มีการปรับปรุงตัวเองของคนแต่ละคนด้วยนะครับ การสื่อสารที่มีไหวพริบแบบนี้สามารถช่วยให้คนอื่นเรียนรู้จากความผิดพลาดของพวกเขาไปพร้อมๆกับการรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งเอาไว้ได้นะครับ ข้อ 14 ข้อนี้เป็นจิตวิทยาสนุกๆน่าสนใจที่แอดมินเคยอ่านเจอมา เห็นว่าน่าสนใจดีเลยเอามาใส่ไว้เผื่อนำไปลองใช้กันดูนะครับ หากคุณต้องการทราบว่าคุณกำลังถูกใครสักคนหนึ่งจับตามองหรือว่าจ้องมองอยู่หรือไม่ ก็ให้ลองใช้เคล็ดลับทางจิตวิทยาง่ายๆ นั่นก็คือการหาว ให้แน่ใจว่าพวกเขาเห็นคุณเมื่อคุณหาว หลังจากคุณหาวแล้วให้รีบหันกลับมามองพวกเขาอย่างรวดเร็ว ถ้าเห็นพวกเขากำลังหาวอยู่ คุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าพวกเขากำลังจ้องมองคุณอยู่นะครับ นี่เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่ต้องการรู้ว่ามีใครแสดงความสนใจในตัวของพวกเขาอยู่หรือไม่นะครับ เช่นคนที่แอบชอบอะไรทำนองนั้นนะครับ ลองเอาไปทำดูแล้วก็สังเกตดูนะครับว่ามันจริงหรือไม่ ข้อ 15 หากคุณอยู่ในสถานที่ที่แออัดและต้องการหาทางออก ให้คุณเดินโดยมองไปในทิศทางที่คุณต้องการจะไปเท่านั้น อย่ามองคนรอบข้าง อย่ามองสิ่งแวดล้อม อย่าก้มดูจอโทรศัพท์ หรือแม้แต่เพื่อนของคุณ คุณก็ไม่ต้องดูพวกเขา เพียงแค่ดูว่าคุณกำลังจะมุ่งไปที่ทิศไหน จ้องมองตรงจุดนั้นเอาไว้ แล้วผู้คนส่วนใหญ่ที่เห็นจะพยายามหลีกทางให้คุณโดยอัตโนมัติ แบบที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มันทำให้คุณไปยังทางออกได้เร็วขึ้น เทคนิคนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในพื้นที่สาธารณะที่มีผู้คนพลุกพล่าน เพื่อให้มั่นใจว่าคุณสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือว่ากระทบกระทั่งคนอื่น ด้วยการจ้องมองอย่างมั่นใจและไม่สั่นคลอนไปยังทิศทางที่คุณต้องการจะไป คุณจะมีอิทธิพลต่อการไหลเวียนของฝูงชนอย่างคาดไม่ถึง ทำให้การเดินไปข้างหน้าของคุณราบรื่นและก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ 16 การจัดที่นั่งแบบมีกลยุทธ์ในการประชุม หากคุณอยู่ในการพูดคุยแบบกลุ่มหรือว่าในการประชุม และคุณคิดว่าอาจจะมีคนถกเถียงอย่างรุนแรงกับคุณได้ในการประชุมครั้งนี้นะครับ เคล็ดลับทางจิตวิทยาเชิงกลยุทธ์ก็คือ การจงใจนั่งข้างคนที่มีแนวโน้มจะแสดงกิริยานั้นออกมา ยิ่งใกล้ก็ยิ่งดี มันทำให้การแสดงความเกรี้ยวกราดของพวกเขานั้นทำได้ยากขึ้น และดูอึดอัดมากขึ้นในการแสดงความโกรธ ความรู้สึกไม่สบายทางจิตใจจากการแสดงออกต่อหน้าคนที่นั่งใกล้กัน สามารถทำหน้าที่เป็นอุปสรรคตามธรรมชาติ หรือว่าอุปสรรคทางจิตวิทยาได้นะครับ เทคนิคนี้เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการรักษาบรรยากาศที่กลมกลืนระหว่างการประชุม หรือการอภิปรายแบบกลุ่ม เพื่อให้มั่นใจว่าความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นถูกคลี่คลายหรือว่าลดความแรงลงไป แสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ และในขณะเดียวกันก็ได้ลดพฤติกรรมเชิงลบจากคนอื่นด้วยนะครับ เพื่อรักษาบรรยากาศการประชุมนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ทั้ง 16 ข้อนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ